ไม่ใช่คนนอกเลย ทำไมคุณไม่ช่วยเหลือกันเอง
อืม
เราก็รอผลอยู่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้แล้วก็ให้ไม่ใช่แต่ที่ยะลานะฮะทั่วประเทศว่าถ้าสามีเขาเนี่ย เขาเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไอ้เรื่องดอกเนี่ยไม่น่าจะไปคิดเขาอะเอาแต่ต้นกลับก็ไม่ว่ากันเอาเฉพาะที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่นะฮะเรื่องปกติโดยทั่วไปก็ตามหลักการสหกรณ์ไปก่อน
อันนี้ต้องฝากเรียนนะครับผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับทุกท่าน
อืม
ช่วยรับพิจารณาเรื่องนี้นะครับว่าเป็นความเดือดร้อนของครอบครัวของผู้เสียชีวิต
คืออ่า ตตำรวจ อืม
โดยเฉพาะที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งอยู่ในเรื่องของสหกรณ์นี้ นะครับก็อยากจะฝาก ท่านผู้มีอำนาจนะครับในเรื่องของ สหกรณ์นี้ช่วยดูแลเรื่องนี้
อย่างพี่ช้างเนี่ยตำรวจเนี่ยนะครับคือบอกตรงตำรวจทางใต้เป็นผู้เสียสละ
นะครับ
นะครับแต่นี้พอสังคมเนี่ยพอมีตำรวจเรื่องไม่ดีหน่อยก็โจมตีตำรวจอย่างเดียวแต่คนที่พิการบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตสมองร้าวอย่างเช่นพันตำรวจโทวรรณบุญชัยอดีตเป็นรองผู้กำกับตชดสี่หนึ่งยะหายะลาผมไปเยี่ยมตั้งแต่รอโรงพยาบาลเนี่ยโดนยิงหัวเปิดเมื่อมาห้าปีที่แล้วผมไปเยี่ยมนะฮะน้ำตาเขาพาออกท่านเฉลิมเกียรติตอนนั้นเป็นพลตำรวจโทเฉลิมเกียรติศรีวรขานท่านนำทีมไปคุณสุริมาตุที่สัมพัฒน์หลายคนที่ไปกัน ก็ไปเห็นแล้วร้องน้ำตาแกพาดเลย เยอะแยะไปหมดนะครับคือกำลังใจไงยิ่งโครงการของเนี้ยอย่างต้องยกย่องคุณวิทยาสกลเจริญเวชนะคุณวิทยาเนี่ยนอกจาก เป็นคนสังคมนักสังคมสงเคราะห์แล้วนะท่านผู้ชมยังเป็นสื่อมวลชนด้วยนะฮะเขียนอยู่หลายฉบับตอนนี้เป็นเป็นอยู่ของไทยรัฐ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เสียสละแต่ต้องยกย่องจริงแล้วหลังจากนั้นไปเยี่ยมที่ไหนต่อครับ
ก็จริงๆเราก็ต้องกลับไปหาวีรบุรุษ
อ่ามีใครบ้างครับ
นะฮะกลับไปหาวีรบุรุษหนึ่งในนั้นที่คุณสุทินพูดคือพันตำรวจโทวรรณบุญชัย ก็ไปเจอ จากเมื่อก่อนท่านเดินไม่ได้ท่านท่านต้องนอนเหมือนเหมือนที่ว่าเนี่ยฮะเพราะท่านเป็นอัมพฤกษ์เพราะถูกยิง
นอน
ปัจจุบันท่านเริ่มเดินได้นิดหน่อยละ เพราะฝันและกำลังใจ ท่านบอกว่าท่านได้ฝันและกำลังใจฝันกำลังใจที่ดีที่สุดคือฝันกำลังใจของครอบครัว พ่อแม่ท่านเนี่ยอายุแปดสิบกว่า ยังดูแลลูก
อืม
ซึ่งอายุก็สี่สิบเกือบห้าสิบแล้วมั้งฮะผมว่า ฝันกำลังใจเป็นเรื่องที่ดีที่สุดท่านเลยบอกว่าดังนั้นเนี่ยตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่โดยที่เสียสละร่างกายขนาดนี้ต้องให้ฝันกำลังใจ
อืม
เป็นหลักเลยฮะฝันกำลังใจมันก็เลยมีคำพูดหนึ่งของท่านพีระพุ่มพิเชษฐ์พูดขึ้นมาแล้วผมชอบมาก
ว่า
ท่านบอกว่า ก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งนะฮะว่าตำรวจเนี่ย ในสังคมเนี่ยภาพลักษณ์มันติดลบ
อืม
เพราะมันมีตำรวจอาจจะไม่มากแต่มันทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยมันทำให้ตำรวจโดยมากเนี่ยติดลบหมด แต่เขาก็บอกว่าอย่างหนึ่งว่าก็ ก็ต้องพยายามทำทำเพื่อให้สังคมรับรู้ว่ายังมีคนดีอยู่ในสังคม การการไปทำงานครั้งนี้ของพวกผมเนี่ยท่านพูดเลยว่ามันเป็นงานติดทองหลังพระ
อืม
มันไม่โด่งไม่ดัง แล้วก็ไม่เป็นซุปตาเหมือนเหมือนในสังคมที่บอกเนี่ยมันไม่ดัง แต่มันมันจะได้ใจสำหรับคนที่ได้รับมอบในสิ่งนี้ นี่นะฮะเป็นสิ่งที่บอก เอ่อท่านท่านวรรณะวรรณะบุญชัยเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้าท่านเดินได้ และพูดได้ปกตินะท่านจะเป็นหนึ่งในโครงการนี้ที่จะมาร่วมมาลงนรงค์เพราะว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่มันทำแล้วมันได้ผล ทำแล้วคือการ์ดใบเดียวเนี่ยเราเหมือนเหมือนเหมือนที่ท่านบอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีค่าอะไร แต่ ตำรวจที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยท่านมีคนละใบนะฮะ วันไหนท่านท้อเนี่ยท่านก็หยิบการ์ดใบนี้มาอ่าน
ครับแหมคือ
ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าการจ่าหน้าในสามจังหวัดนะครับ
อ่า อืม
เขาจ่าหน้า ไม่
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ตรงกันหมายความว่าเขาสามารถกระจายไปพื้นที่ต่างๆด้วย
อ๋อ
ที่ยะลาปัตตานีนราธิวาสในสภ.ต่าง
ใช่ครับ
อืม
ๆการใบนี้ก็จะว่อนไปในสภ.ต่างๆเขาจ่าหน้านะครับอย่างนี้อ่านนี้ใบนี้ปัตตานีนะครับ
ครับ ครับ
ใบนี้ก็จะเป็นที่นราธิวาสเห็นไหมครับ
อ๋อนราธิวาส
ก็จะมีสายที่
มีหลายที่
ใช่ครับ
หลายที่งั้นการใบนี้ผมอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มี
อืม
นะครับความรู้สึกที่มี ใบเล็กๆนะครับ
โอเคเป็นการให้กำลังใจทางใต้
แต่ แต่เป็นการยิ่งใหญ่ในความรู้สึกถูกไหมครับที่ผมพูดอย่างนี้
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ไหมใบการ์ดใบเล็กแต่ความยิ่งใหญ่ในความรู้สึก
ฮะ
อ่าฮะ
ของคนผู้รับนะ
เอ่อมันมันมีสโลแกนอยู่นิดเลยฮะคุณสุจิตฝากนี้เขาบอกว่าเอ่อตัวเนติวงกุหลาบเนี่ยพันตำรวจโทเนติเขาบอกว่า
อืมอืม
ส่งรักปันสุขเนี่ยไม่เท่ากับผู้ส่ง ได้ความชื่นใจ
อืม
ผู้รับก็ได้ความชื่นใจ แต่ความชื่นใจทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากความทรงจำที่ดีระหว่างผู้ส่งและผู้รับ
อันนี้สำคัญมากอันนี้
ใช่
มันเป็นความทรงจำที่ว่า
สำคัญมาก
แนวหลังสู่แนวหน้า
อืม
นี่แหละ
ครับเอาละแหมต้องขอบคุณคุณวิทยาสกลเจริญเวชจริงๆวันนี้ที่เป็นต้นแบบต้นต้นหลักและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันตำรวจโทเนติวงศ์กุหลาบสารวัตรสืบสืบสวนของบกนสี่ที่เป็นผู้ริเริ่มโครงการกับโครงการส่งรักปันสุขสู่ชายแดนใต้โดยปัสกาท่านผู้ชมครับวันนี้รายการตามหาความจริงต้องขอบคุณคุณวิทยาสกลเจริญเวชอย่างมากที่มาร่วมและมาเล่าสิ่งดีๆโครงการดีๆให้กับเราขอบคุณวิทยา มากครับ
นี่ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาพบในช่วงสุดท้ายของรายการกับรายการตามหาความจริงไปเปิดโครงการเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทยูไนเต็ดอัลมอนด์ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจแบบคืนสู่สังคมกับดาราน้องคิมเบอรี่และน้องพัชรศรีเบญจมาศหรือน้องกะละแมแห่งช่องสามเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ล้างบางขายตรงนอกรีด ปิดฉากสหกรณ์กำมะลอ คปภ.ปล่อยผีประกันวินาศภัย ผ่อนผันเงินกองทุนต่ออีกหนึ่งปี คุมเข้มตุ๊กตามหาภัยเฟอร์บี้ สมอ.ย้ำไม่มีมอก.เชือดทันที นีเวียฟุ้งติดท็อป สิบ โลก เมินพรีเซนเตอร์ดารา เปิดโปงเกมล่าหัวคิว คนรวยร่วมธุรกิจ ล่อเป้าเปิดศูนย์แจกเบนซ์เสียทรัพย์เป็นล้าน เอ็กซเรย์ตลาดชานมเกาะกระแสฟีเวอร์ จุดประกายธุรกิจเกิดใหม่ต่อยอดแฟรนไชส์ เปิดคัมภีร์บทใหม่ตลาดเครือข่าย เล่นกลยุทธ์ผ่านสื่อตอกย้ำแบรนด์ธุรกิจ
สือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
ไอ เอ็น ที วี ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วันนี้เรามีเครือข่ายนะครับพันธมิตรหลายๆส่วนนะครับที่มาช่วยกันนะครับเพื่อให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นนะครับก่อนอื่นนะครับ ขอกราบเรียนเชิญพันตำรวจเอกประสบโชคอ้อมูลนะครับรองผู้บังคับการกองปราบนะครับหัวหน้าศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์กองปราบนะครับกล่าวรายงาน
และผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงประธานในพิธี ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ท่านผู้บังคับการ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค ท่านผู้บริหารมูลนิธิชุมชนเข้มแข็ง ท่านผู้บริหารบริษัทดาต้าดอทประเทศไทยจำกัด มิสเตอร์ไอเวนยับและมิสเตอร์ เมนคูเทิล ท่านผู้แทนส่วนราชการ ผู้แทนภาคเอกชนตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นับว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่ทางกองบังคับการปราบปราม โดยศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธานตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานกับกองบังคับการปราบปรามและมูลนิธิชุมชนเข้มแข็งในวันนี้ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ต้องการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม เพื่อเสริมสร้างให้สังคมมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดภัยจากยาเสพติด กองบังคับการปราบปรามโดยพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถได้จัดทำโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชน เพื่อบูรณาการและขับเคลื่อนการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชน โดยจะปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจทั่วประเทศ โดยเป็นไปเป็นไปตามความพร้อม ของกำลังและขีดความสามารถ ในการนี้กองบังคับการปราบปรามได้ร่วมงานกับมูลนิธิชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งมีกับผมเป็นประธานมูลนิธิ โดยมูลนิธิมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างให้ชุมชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดภัยจากยาเสพติด มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีเครือข่ายทั้งในและนอกชุมชน สนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในการดำเนินงานของมูลนิธิชุมชนเข้มแข็งได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆทุกภาคส่วน โดยในการจัดงานครั้งนี้ทางกองบังคับการปราบปรามได้ร่วมกับมูลนิธิชุมชนเข้มแข็งและภาคีเครือข่าย อันได้แก่บริษัทดาต้าดอทประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดาต้าดอทจากประเทศออสเตรเลีย เพื่อใช้ในการพิสูจน์อัตลักษณ์ของทรัพย์สิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สืบเนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันสถานภาพการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ตลอดจนการโจรกรรมทรัพย์สินอื่นๆรวมทั้งการปลอมแปลงทรัพย์สินต่างๆมีเป็นจำนวนมากได้สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอย่างใหญ่หลวง หน่วยงานภาครัฐได้ร่วมกับภาคเอกชนในการสรรหานวัตกรรมใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพเพื่อนำมาใช้ในการติดตามทรัพย์สินที่ถูกโจรกรรมเพื่อคืนให้กับผู้เสียหายให้มากที่สุดที่ผ่านมายังขาดเครื่องมือที่บ่งชี้ถึงอัตลักษณ์ของทรัพย์สินที่ถูกโจรกรรมทำให้สถิติของทรัพย์สินที่ถูกสูญหายหรือถูกโจรกรรมได้คืนยังอยู่ในอัตราที่ต่ำขณะนี้ทางชุมชนเข้มแข็ง และภาคีเครือข่ายอันได้แก่บริษัท ดี เอ็น เอ ประเทศไทยจำกัดตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Data ดี เอ็น เอ จากประเทศออสเตรเลียซึ่งทำหน้าที่ในการพิสูจน์อัตลักษณ์ของทรัพย์สินรวมทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์เปรียบเสมือนเป็นการติด ดี เอ็น เอ ให้กับทรัพย์สินของประชาชนซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพได้นำมาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกโดยทางบริษัทได้ทำความร่วมมือกับกองบังคับการ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมีหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนโดยทั่วไปทั่วประเทศโดยร่วมกันที่จะเผยแพร่นวัตกรรมต่างๆให้กับประชาชนเพื่อใช้ในการติดตามทรัพย์สินที่สูญหายหรือถูกโจรกรรม ศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การบังคับบัญชาของท่านประธานได้มีการพัฒนาการป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ทั้งระบบ ทั้งมาตรการในการป้องกันการรับแจ้งเหตุการสกัดกั้นและการสืบสวนติดตาม
ในอนาคตข้างหน้าครับ ผมจะพัฒนา หรือนำเอาอุปกรณ์ เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ กับ ระบบของผม เราจะสามารถตรวจสอบได้ทันทีว่ารถที่วิ่งอยู่ในบนท้องถนนขณะนี้มีรถคันใดบ้างเป็นรถที่ เคยก่ออาชญากรรมไว้ แต่ผมไม่สามารถพูดให้ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนหรือทุกคนที่เป็นเจ้าของรถก็คงไม่อยากไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะว่ามันขมขื่นจริงๆที่รถซื้อมาหรือเพิ่งดาวมาแล้วไม่ได้ขับ ไอ้ที่ซื้อเงินสดมาแล้วไม่ได้ขับก็อาจจะฟาดเคราะห์ไปแต่ไอ้ซื้อซื้อมาเงินผ่อน ขับก็ไม่ได้ขับแถมยังต้องผ่อนทุกเดือนทุกเดือนนี่มันขมขื่นจริงๆนี่คือผมผมเข้าใจแล้วแล้วก็รู้ซึ้งถึงความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับผมจึงพยายามทุ่มเท ความรู้ความคิด ความสามารถร่วมกับคณะทำงาน เพื่อที่จะพัฒนานะครับ ขีดความรู้ขีดความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องรีบ